สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บาร์ที่เก่าแก่ที่สุดในนิวยอร์กซิตี้ เข้ามาดูข้างในกันดีกว่า บาร์แห่งนี้นะครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีอายุถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปี อื้อหือ เก่าแก่มากค่ะ สังเกตจากของตกแต่งแล้วก็ อื้อหือ ใช้ได้ทีเดียว
เขาเรียกอะไรนะไอดงไอดี
ก็ดูจากของตกแต่งของบาร์แห่งนี้นะคะ เป็นของเดิมซึ่งคงไว้ตั้งแต่ตอนที่เปิดร้านจนมาถึงทุกวันเนี้ย ซึ่งแบบโอ้โหบ่งบอกถึงความเก่าแก่ของบาร์แห่งนี้ได้เป็นอย่างดี แล้วนี่นะคะก็คือ Wishbone ซึ่งเป็นกระดูกนำโชคของบาร์แห่งนี้ แล้วซึ่งก่อนหน้านี้นะคะที่บาร์แห่งนี้จะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้ามาข้างใน จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นั้น ถึงได้มีการออกคำสั่งของเมืองเกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติต่อสตรี ทำให้วันนี้เราก็เลยได้มานั่งจิบเบียร์กัน และที่แปลกนะคะ และที่สะดุดตามากๆก็คือตรงพื้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยขี้เลื่อย ก็ทีแรกก็ยังงงๆอยู่นะว่าเออเขามีไว้ทำไม แต่พอ พอเวลาตอนเนี้ยอะไป search ดูข้อมูล อ๋อ เขาเอาไว้เพื่อดูดซับกลิ่นบุหรี่ แล้วก็ไว้ดูดซับเบียร์ที่หก เพราะว่าจะทำให้บาร์เนี่ยทำความสะอาดได้ง่ายโอเคค่ะ มาต่อกันเลย